ดีกันด้วยนะครับพวกผมอีกแล้วภูมิน้องภูมินั่นเองนะครับผมตอนนี้ วิธีเราจะมาสอนวิธีการทำที่แบบ ง่ายมากนะครับผมนะ PokemonGo เดี๋ยวนี้กำลังฮิตเลยใช่ไหมครับผม นะเราลองเข้าไปดูกันนะเปิด GPS แป๊บหนึ่ง โอเคครับผมสำหรับคนที่เล่น PokemonGo แล้วมัน GPS มันไม่ดีนะครับผมไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีทางเลือกให้มีทางแก้ให้นะครับผม นะเราแค่ใช้แอปแอปเดียวนะครับผมง่ายมากนะครับผมสำหรับเกม PokemonGo นะกำลังฮิตมากเลยนะครับในช่วงนี้ นะครับผม โอ้โหเสียงดัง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  เสียงดังมากเลย โอเคผมนะฮะอันนี้ก็เริ่มเลยนะครับนะมาจะมีขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับตรงสีแดงๆเขาตรงนี้ใช่ไหมครับผม นะเป็นสีแดงเป็นอะไรวะ GPS ล้มเหลวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมนะแต่มันจะหายไปเลยนะครับผมเนี่ยของผมก็ไม่ตรงละที่จริงของผมอยู่ฝั่งนี้ บ้านผมนะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมซึ่งมีโปเกสต็อกใช่ไหม โปเกสต็อกมีแค่3ที่เองในหมู่บ้านผมนะครับผมนะวิธีการก็ง่ายๆมากเลยนะครับอย่างเรากดออกก่อนครับ กดออกก่อนนะครับผมมาขอปิดนี่ก่อน โอเคเสร็จแล้วครับง่ายมากเลยนะครับผมอย่างแรกเข้าไปที่ Play Store ผม Play Store ฮะเดี๋ยวเราให้ดูแอปชื่อแอปก่อน ชื่อแอปนี่ครับแอปนี้ครับผม แอปนี้ครับแอปนี้นี่ครับแอปนี้ครับผม แอปนี้เลย นี่ครับ GPS อะไรวะ Setting อะไรสักอย่างนี่แหละครับ นะหาโหลดจากไหนหาโหลดจาก Play Store เลยครับผมของฟรีนะครับ เราเขียนไปง่ายๆครับเขียนว่าไป GPS นะครับผมเขียนว่า GPS เสร็จแล้ว เราก็เลื่อนลงมาครับเนี่ยเราจะเจอแล้วครับผมเนี่ยอยู่ตรงนี้เองนี่ตรงนี้เลย นะครับผมง่ายมากแล้วเรากดเข้าไปกดดาวน์โหลดนะครับผมเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ให้นะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนี่ฮะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ฮะถ้าคนที่ยังไม่เป็นแรกๆครับมันก็จะงงมันคืออะไรมันทำให้ GPS เราตรงแม่นขึ้นนะครับผม ง่ายมากต่อไปก็เราก็แค่กดเปิด GPS ครับ กดเปิด GPS เลยเสร็จแล้วก็รอให้มันดาวน์โหลดนะครับผมปล่อยโทรศัพท์ไว้ เฉยๆนะครับ เฉยๆเลย เฉยๆ เฉยๆรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โอเคเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้นะครับผมข้างล่างนี่นะครับ โอเค มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับและข้างบนนี้มันก็จะมี เห็นไหมครับตรง GPS เห็นไหมครับ เห็นนะ เสร็จแล้วกดออกครับผม แล้วกดที่ PokemonGo รอแป๊บนึงนะครับผม นะสำหรับคนที่เล่น PokemonGo ไม่ได้ครับก็ ถ้าอยากให้ดีนี่คือผมว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่ดีกว่าถ้าเราโหลดเถื่อนนี่ผมเคยโดนแบนนะ เครื่องอีกเครื่องหนึ่งของผมอะโดนแบน4 ชั่วโมง นะครับผมนะก็เดี๋ยวนี้ PokemonGo นี่โปรเยอะมากครับผม นะเห็นแต่ยิมไหนยิมไหนแม่ง 2,000 up เลย นะแม่งเข้ามาไม่มีกี่วัน แม่งเพื่อนผมนี่ก็เล่นกันชิบหายเลยโปรเนี่ย นี่ครับมันก็จะ ดีขึ้นนะครับผมนะฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมมันยากนะครับผม นะแต่ก็ต้องรอให้มันดาวน์โหลดนิดนึงตรงนี้มันเป็นรูปกากบาทนะฮะถ้าสัญญาณดีไอสีนี่มันจะเต็มนะครับเหมือนดูข้างบนนะตรงนี้ครับ นะครับผมในนี้มันก็จะดีนะครับ โอเคเนี่ยมันจะขึ้น GPS อย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะมันก็จะหายไป เสร็จแล้วถ้าเราเล่นไปเนี่ยแฮะมันอยู่ตรงบ้านผมแล้ว อุ้ยเจออีวุยมาเลยมา จับเราจะมาพัฒนาร่างของอีวุย อีวุยจ๋าอุ้ยเลเวลอีวุยอีวุยเลเวลเยอะให้ครับ นะผมจะมาพัฒนาร่างจับอีกตัวหนึ่งก็ได้อีวุยแล้ว จับอีกหนึ่งก็ได้โอ้โหไม่แม่นเลย อย่า มาอยู่กับฉันเถอะ มาอยู่กับฉันเถอะอีวุย อีวุย อีวุยไม่ได้เราจะได้พัฒนาร่างไงนายนายไม่อยากพัฒนาร่างเหรอดีมากโอ้โหจับอีวุยได้แล้ว เป็นไงก่อนจากได้อีวุยมาตัว โอเค นะฮะ เราก็มาดูกันนะครับ ผมนี่ตัวของผมนะฮะกากมากเลยนะผมนะมีตัวนกนะครับ go back นะครับผมมีตัวหนูตัวโคนตัวอีวุยตัวผีเสื้อตัวเป็ดนะครับก็ตัวไอ้มดแดงอันนี้ไอ้มดด้วงไอ้มดม่วงนะผมแก๊สพิษนะครับผมแมวนะครับ นะซึ่งผมไม่รู้จักตัวมะเขือพวงอะไรเลย นะดูเหมือนโหดนะแม่งไม่มีตัวเทพเลยนะตอนนี้ก็ได้อีวุยโคแล้ว นะแต่ผมยังไอ้นี่ไม่ได้เดี๋ยวค่อยอีกคลิปนึง นะกดขายก่อน โอเค เราจะอัพอีวุยเป็นร่างธาตุน้ำนะผมซึ่งมันโหดมากติดอันดับด้วยนะครับผม โอเคก็คลิปนี้นะครับผมก็ใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะอันนี้มันใช้ได้จริงนะถ้าเราไม่ใช้มันนี่มันคือแบบมันเดินทะลุป่าเลยนะเดินทะลุน้ำเดินบนน้ำได้เลยอะไรอย่างงี้นะผมนะอันนี้ก็ช่วยได้นิดหน่อยครับแต่ได้มากเลยนะสำหรับผมโอเคผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายแก้วแก้ว แก้วแก้วยังไม่กดปิดให้กูวะแก้ว